ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผม Clone K ครับ และแน่นอนนะครับว่าเราต้องอยู่ใน Dead by Daylight ฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็คิดว่านะฮะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็คงจะลอง killer ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้า killer ตัวใหม่กับ Survivor คนใหม่นะครับ ที่มาพร้อมกับ patch หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง นะฮะ เอ่อ killer เนี่ยก็มีชื่อว่า The Hag นะครับ ส่วน Survivor คนใหม่เนี่ยก็มีชื่อว่า Ace ครับ หากถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองเล่นสู้กับ The Hag แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็คงจะรู้ดีนะครับว่าเจ้าความสามารถของเจ้าฆาตกรตัวใหม่เนี่ยทำอะไรได้นะครับ ความสามารถของ The Hag นั้นเนี่ยนั่นก็คือการที่จะวางกับดักลงบนพื้นนะครับ ซึ่งกับดักของ The Hag เนี่ยเธอสามารถวางได้มากถึง สิบ จุดเลยครับผม โดยที่กับดักของ The Hag เนี่ยจะสร้างตัวปลอมขึ้นมานะครับ
โอ้โห
หากเราเดินเข้าไปใกล้ๆกับดักที่ถูกวางอยู่นะฮะ
แถมจิกเลยนะ
แต่ตัวปลอมของ The Hag เนี่ยไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ นอกจากจะทำให้เราตกใจกลัวเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราควรจะต้องกลัวเนี่ยกลับกลายเป็นว่าหลังจากที่ตัวปลอมทำการ active ขึ้นมาแล้วเนี่ยจากกับดัก The Hag สามารถที่จะ teleport จากจุดที่อยู่ไปสู่ตัวปลอมได้ครับ ซึ่งการ teleport ของ The Hag เนี่ยก็จะต้องอยู่ในระยะที่ตัวปลอมได้ active ขึ้นมาแล้วราวๆ สามสิบสอง เมตรนะครับ แต่ถ้าเกิด The Hag เนี่ยอยู่ไกลเกินระยะนะครับ The Hag ไม่สามารถ teleport มาได้นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็รู้แล้วนะครับว่าแถวนั้นมี Survivor อยู่ครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือความสามารถคร่าวๆของ The Hag นะครับ แต่วันนี้เนี่ยที่เราจะมาดูกันเนี่ยนั่นก็คือเราจะทำยังไงครับ ที่จะทำลายกับดักของ The Hag ครับ ฉะนั้นการทำลายกับดักของ The Hag เราต้องใช้สิ่งนี้ครับ ถูกต้องนะครับ นั่นก็คือไฟฉายนั่นเองครับ โอเคครับ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะใช้ไฟฉายทำลายกับดักของเจ้า The Hag ยังไงครับ นี่นะครับผม นี่คือคลิปที่เราเห็นกับดักของ The Hag แล้วนะครับ สังเกตได้นะครับว่ากับดักจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่ที่พื้นนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับว่ากับดักพอโดนแสงจากไฟฉายเนี่ยมันจะสลายไปเลยนะครับ กลายเป็นฝุ่นเลยนะครับ เราจะค่อยๆเข้าไปนะครับ แต่เราไม่สามารถเข้าไปใกล้กว่านี้ได้นะครับ เพราะกับดักมันจะ active นะฮะ โอเคนะครับ แล้วผมจะค่อยๆส่องไฟฉายนะครับ ไปตรงกับดักนะฮะ แล้วทางด้านซ้ายมือเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่ามันขึ้นมาเลยนะครับ สี่ร้อย point นะฮะ หลังจากที่เราทำลายกับดักจาก The Hag ได้ครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกคลิปนึงนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับว่ากับดักที่อยู่บนพื้นเนี่ยค่อนข้างมองได้ยากจริงๆนะครับ พอเราส่องไฟฉายไปตรงกับดักปุ๊บเนี่ย มันก็จะสลายหายกลายเป็นฝุ่นไปเลยนะครับ แต่เจ้ากับดักของ The Hag เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันสังเกตได้ค่อนข้างยากซะเหลือเกิน เพราะว่ามันแทบจะกลืนไปกับพื้นเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคลิปในวันนี้ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการต่อกรกับฆาตกรตัวใหม่มากขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกนะครับ เพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยก็พยายามที่จะใส่ลูกเล่นนะครับ ให้เราใช้สิ่งของต่อกรกับฆาตกรได้มากขึ้นนะครับ เช่นตอนนี้เนี่ยเราต้องใช้ไฟฉายนะครับในการทำลายกับดักของฆาตกร แทนที่จะไป disarm เฉยๆนะฮะก็ถือว่าเป็นแนวทางการเล่นที่มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกสนุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่านะครับหลังจากที่ฆาตกรตัวใหม่โดนปล่อยออกมาแล้วเนี่ยเราก็คงจะเห็นเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถือไฟฉายเข้าไปใช้ในเกมกันเยอะขึ้นนะฮะ ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็คงต้องขอฝากนะครับให้เพื่อนๆไปลองใช้กันดูนะฮะ ส่วนวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วยังไงโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ